ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
แลเห็นนักปรุงโอสถเยาว์วัยที่ก้าวเดินแช่มช้าออกมาจากมุมหนึ่ง ผู้คนในโถงใหญ่ต่างตะลึงงัน บนหน้าของนักปรุงโอสถระดับสามหลายท่านที่อับจนปัญญาแก้ไขก่อนหน้านี้พลันปรากฏแววสบประมาทขึ้นนักปรุงโอสถระดับสามยังหมดปัญญานักปรุงโอสถระดับสองคนหนึ่งยังมีความสามารถอันใด หน้าหลันสู้จับจ้องหนุ่มน้อยที่เดินออกมาก่อนสบตากับหน้าหลันเยียนหรานและเห็นแววตาตกตะลึงของกันและกันชัดเจนว่าการกระทำของนักปรุงโอสถเยาว์วัยท่านนี้ออกจะเหนือความคาดหมายของพวกเขาอยู่บ้างครู่ก่อนพวกเขาไม่ได้เชิญอีกฝ่ายออกไป นั่นเพราะเห็นแก่หน้ายาเฟยกล่าวตามสัตย์พวกเขาหาไม่ได้ให้ความคาดหวังใดต่อนักปรุงโอสถอ่อนวัยท่านนี้แม้กล่าวว่าวัดคนไม่อาจวัดที่หน้าตาแต่อีกฝ่ายจะอย่างไรก็เป็นแค่นักปรุงโอสถระดับสองระดับชั้นเช่นนี้เพียงจัดอยู่ในขั้นเบื้องต้นของวิชาปรุงยาเท่านั้นแล้วจะให้ฝากความหวังที่จะทำลายพิษลักจกรซึ่งแม้แต่ราชาโอสถกูเหอยังทำอะไรไม่ได้ ไว้กับผู้เริ่มเรียนคนหนึ่งได้อย่างไร สหายน้อยท่านนี้ท่าน ลุกขึ้นยืนขึ้นหน้าหลันสู้แม้ไม่คิดว่าหนุ่มน้อยตรงหน้าจะมีความสามารถแอบแฝงแต่ด้วยความเคยชินเขายังคงสอบถามอย่างระมัดระวัง ท่านมั่นใจว่าจะรักษาท่านผู้เฒ่าได้ หยุดยืนกลางโถงใหญ่เซียวเหยียนชำเลืองหน้าหลันสู้แวบหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงเฉยชา เช่นนั้นขอเรียนถาม ราชาโอสถกูเหอมั่นใจว่าจะรักษาได้หรือไม่ หน้าหลันสู้อึ้งงันพลันสายหน้าอย่างกระดากถ้าปรมาจารย์กูเหอรักษาได้เช่นนั้นพวกเราใหญ่ต้องเสียเวลาเชื้อเชิญนักปรุงโอสถไปทั่วสารทิศเล่า ในเมื่อแม้แต่ราชาโอสถก็ยังปราศจากความมั่นใจเช่นนั้นประมุขหน้าหลันจะกล่าววาจาเช่นนี้กับข้าใหญ่ไม่ใช่ออกจะ เพเยอปากเล็กน้อยเจตนาของหน้าหลันสู้เพียงอยากยังเชิงหนุ่มน้อยตรงหน้าเท่านั้นกลับคิดไม่ถึงหนุ่มน้อยจะสัมบัติสำนวนคมกริบเช่นนี้ยามกระทันหันจึงรับมือไม่ทันปริบตาสั้นๆถึงกับไม่ทราบจะตอบคำถามเช่นไร ผู้สูงส่งเข้าใจบิดาข้าผิดไปแล้วเขาไม่ได้ดูแคลนท่านเพียงแต่เวลานี้อาการของท่านผู้เฒ่าไม่สู้ดีพวกเราไม่มีเวลาให้ผลาญมากนัก ดังนั้นย่อมต้องระวังให้มากขึ้นหวังว่าท่านอย่าได้ถือสา ขณะหน้าหลันสู้อึ้งงันหน้าหลันเย็นร้านที่นิ่งเงียบอยู่ด้านข้างกระตุกแขนเสื้อหน้าหลันสู้เบาๆก่อนยิ้มกล่าวกับเซียวเหยียนอย่างเยือกเย็น เวลาที่พวกท่านผลาญไปเมื่อครู่ยังน้อยอยู่หรือ สายตาหยุดนิ่งตรึงบนร่างสตรีเลอโฉมที่ทำให้เซียวเหยียนเผลอกำหมัดในแขนเสื้อแน่น สุ้มเสียงของเขายังคงราบเรียบไร้คลื่น ไม่เพียงไม่หวั่นใจเพราะความงามของอีกฝ่าย ตรงข้ามกลับเพิ่มความเย็นเยียบขึ้นหนึ่งส่วนอย่างเห็นได้ชัด สดับถ้อยคำนี้ของเซียวเหยียน นักปรุงโอสถสิบกว่าคนในโถงใหญ่พลันชักสีหน้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวาจาของเซียวเหยียนหมายถึงพวกเขาทำให้เวลาในการช่วยชีวิตของท่านผู้เฒ่าหน้าหลันลดน้อยลง ยามนั้นผู้สูงวัยผมสีดอกเลาท่านหนึ่งพลันหน้าแดงโพลงตวาดอย่างสุดระงับ เอาเด็กเมื่อวานซืนมาจากสารทิศใดถึงกับสามหาวปานนี้เป็นแค่นักปรุงโอสถระดับสองมีคุณสมบัติใดกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกเรา สิ้นเสียงตวาดของผู้สูงวัยนักปรุงโอสถหลายคนโดยรอบต่างพยักหน้าอย่างฉุนเฉียวพุ่งสายตาขุ่นข้องไปทางหนุ่มน้อยที่ยืนหันหลังให้พวกเขา และเห็นหนุ่มน้อยสีหน้าเย็นชาปานน้ำแข็งหน้าหลันเย็นร้านมุ่นคิ้วเล็กน้อย หากมีความสามารถแท้จริงนางกลับไม่ถือสาที่เขาจะโอหังไปบ้างแต่หากไร้ความสามารถแท้จริงกลับจะอวดโอคุยโตบุคคลจำพวกนี้นางรู้สึกขยะแขยงจะก้นบึ้งหัวใจเลยทีเดียว น้ำเสียงของท่านคล้ายจะมั่นใจในความสามารถของตนเองไม่น้อย หน้าหลันสู้ตั้งสติได้จ้องมองเซียวเหยียนพลางกล่าวเสียงขรึม แต่พึงทราบไม่ว่าจะมีพรสวรรค์เด่นล้ำเพียงใดแต่ท่านในตอนนี้ก็เป็นแค่นักปรุงโอสถระดับ หน้าหลันสู้ไม่ทันกล่าวจบ พลันหยุดค้างกลางคันขณะนั้นอุณหภูมิในโถงใหญ่พุ่งสูงพรวดพราดพวกนักปรุงโอสถระดับสามซึ่งเดิมทีปั้นหน้าเยาะหยันก็ค่อยๆอาปากกว้างเมื่อแลเห็นเปลวเพลิงสีเขียวที่ลุกโชนบนอุ้งมือของหนุ่มน้อยกลางโถงยังไม่เชื่อสายตา ข้างที่นั่งประธานหน้าหลันเยียนร้านแลเห็นเปลวเพลิงสีเขียวเหนืออุ้งมือ แววตื่นตระหนกปนตื่นเต้นยินดี ฉายชัดในดวงตาหวานฉ่ำคู่นั้น ทุกท่านคงรู้จักกระมัง มิได้ใส่ใจบรรยากาศเงียบกริบโดยรอบเซียวเหยียนก้มมองเปลวเพลิงสีเขียวสองกลุ่มที่เต้นระริกราวกับมีชีวิตอยู่บนอุ้งมือพลางเอ่ยเรียบๆไฟวิเศษ สูดอากาศที่ร้อนเผาคำหนึ่งนักปรุงโอสถระดับสามทั้งสิบกว่าคนนั้นถึงกับคลุกคลีกับเปลวเพลิงอยู่ทุกวี่วันพลันจดจำเปลวเพลิงสีเขียวนั้นได้ใบหน้าตื่นตะลึง สายตาริษยาแต่ละคู่จ้องมองเปลวเพลิงสีเขียวที่ไหวระริกนั้นเขม็ง สหายน้อยนี่นี่นี่คือไฟวิเศษหรือ ความตระหนกค่อยๆเลือนหายจากดวงตาความตื่นเต้นลิงโลดบนสีหน้าของหน้าหลันสู้แทบจะปิดไม่อยู่ แม้ในเวลานี้น้ำเสียงของเซียวเหยียนยังคงปราศจากความเกรงใจดังเดิมแต่นักปรุงโอสถระดับสามเหล่านั้นกลับไม่กล้าเผยแววเยาะหยันบนใบหน้าอีกต่อไป นักปรุงโอสถที่สามารถครอบครองไฟวิเศษ ในโลกปรุงยา ถือว่าอนาคตก้าวไกลไร้ขีดจำกัด แม้แต่ราชาโอสถกู่เหอ ก็ยังไม่มีไฟวิเศษในครอบครอง สามารถจินตนาการได้ว่า เจ้าสิ่งนี้ล้ำค่าและหายากเพียงใด ใครจะได้มาซึ่งไฟวิเศษ ไม่เพียงพึ่งพาโชควาสนา ยังจำเป็นต้องมีผู้ค้ำจุนที่ยิ่งใหญ่ พูดง่ายๆก็คือ เบื้องหลังของนักปรุงโอสถระดับสองที่แลดูอ่อนเยาว์ท่านนี้ ต้องมีอาจารย์ที่ฝีมือแก่กล้าคนหนึ่ง ท่านผู้นี้ ข้าต้องขออภัยแทนท่านพ่อที่ต้อนรับบกพร่อง เชิญ ผุดลุกขึ้น หน้าหลันเยียนร้านโค้งกายต่อเซียวเหยียนเล็กน้อย ปฏิบัติตามธรรมเนียมมารยาทได้อย่างไร้ที่ติมิได้ตอบรับคำพูดของนาง เซียวเหยียนชำเลืองหน้าหลันสู้ที่ยิ้มเจือน ก่อนเดินเฉียดหน้าหลันเยียนหรานไปยังห้องด้านข้างห้องนั้น แลเห็นเซียวเหยียนเดินไปยังห้องด้านข้าง หน้าหลันสู้ยิ้มกล่าวกับนักปรุงโอสถระดับสามทั้งสิบกว่าท่านนั้นสองสามคำ ก่อนโบกมือเรียกพ่อบ้านมาคอยต้อนรับแขก แล้วรีบสาวเท้าตามเซียวเหยียนไปพร้อมกับหน้าหลันเยียนหราน ใกล้ถึงห้องด้านข้าง แสงโคมอ่อนจางละมุนตาสาดทอออกมา เซียวเหยียนผลักประตูเบาๆ พื้นที่ในห้องค่อนข้างกว้าง ตรงกึ่งกลางวางเตียงใหญ่หลังหนึ่ง ผู้สูงวัยที่ใบหน้าเหี่ยวแห้งคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง รอบเตียงมีหญิงรับใช้หลายคนกำลังวิ่งวุ่นไปมา ครั้นได้ยินเสียงเปิดประตู พวกนางเหลียวมองแวบหนึ่ง ก่อนกลับไปดูแลผู้สูงวัยที่อยู่ในสภาพหลับไหลต่อ ก้าวเอื่อยๆถึงเตียงใหญ่ เซียวเหยียนกวาดตาสำรวจเหนือเตียง พบว่าบนใบหน้าของผู้สูงวัยเป็นสีเทาอมดำรำไร บนดวงหน้าที่หลับลึกอย่างสงบ ถึงกับมีกลิ่นอายมรณะจางๆ อาการหนักจริงๆด้วย พินิจสีหน้าของผู้สูงวัยที่ราวกับเท้าข้างหนึ่งย่างเข้าหลุมศพแล้ว เซียวเหยียนพึมพำเบาๆ ใช่ เจ้าพิษลักษกรนี้ เกรงว่าต่อให้ระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่ง ก็ไม่กล้าแตะต้องโดยง่าย ท่านผู้เฒ่าสามารถยื้อชีวิตไว้ได้แรมปีเช่นนี้ นับว่าสุดขีดจำกัดแล้ว ด้านหลัง หน้าหลันสู้ที่ตามมาติดๆ ส่ายหน้าถอนใจ พลันถามอย่างระมัดระวัง สหายน้อย ท่านพอมีทางรักษาหรือไม่ ด้านข้าง หน้าหลันเยียนร้านพงกศีรษะ ดวงตาจดจ้องหนุ่มน้อยร่างสูงเพรียว และสีหน้าเฉยชาที่อยู่ข้างกาย ข้ากลับไม่มีวิธีอื่นใด ดังนั้น ได้แต่ทำตามวิธีที่ราชาโอสถกู่เหอ ได้บอกไว้ ใช้ไฟวิเศษชำแรกเข้าสู่กายท่านผู้เฒ่า จากนั้นค่อยๆขับพิษ เซียวเหยียนส่ายหน้า เอ่ยตอบเสียงเรียบๆ ถ้าทำเช่นนั้น ความเสี่ยงคงสูงมากกระมัง หน้าหลันเยียนหรานย้อนถามด้วยน้ำเสียงลังเลอยู่บ้าง โอกาสสำเร็จมีไม่ถึงร้อยละห้าสิบ เซียวเหยียนกล่าวเสียงเฉยเหนื่อย ชำเลืองหน้าหลันเยียนหรานที่หน้าถอดสีเล็กน้อย ก่อนยิ้มกล่าวเสียงเย็น ดูจากสภาพของท่านผู้เฒ่า คิดว่าคงได้อีกไม่นานเกินสองวัน จะให้เขาหมดลมไปพร้อมกับความทุกข์ทรมานจากพิษร้าย หรือจะทดลองวัดดวงสักคราว่าจะช่วยชีวิตได้หรือไม่ จะเลือกทางไหน พวกท่านต้องตัดสินใจเอง วาจาหน้าขันจำพวกมีความมั่นใจเต็มร้อยเหล่านั้น ยังคงอย่าเอ่ยถึงดีกว่า ถ้อยคำเย็นชาแฝงคมศาสตราของเซียวเหยียน ส่งผลให้หน้าหลันเยียนรานมุ่นคิ้ว ดวงหน้างามเริ่มไม่ค่อยชวนมอง ด้วยศักดิ์ฐานะของนาง หลายปีที่ผ่านมายังไม่เคยมีผู้ใดเอ่ยวาจาเช่นนี้กับนาง รีบตัดสินใจเถอะ ข้ามีเวลาให้พลานไม่มากนัก สะบัดแขนเสื้อเบาๆ เซียวเหยียนไม่ได้แยแสสีหน้าของหน้าหลันเยียนหราน เพียงกล่าวยังชื่อชา เออ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ คงต้องรบกวนสหายน้อยแล้ว หากสามารถรักษาท่านผู้เฒ่าให้หายได้จริง ท่านจะเป็นสหายของตระกูลหน้าหลันเราตลอดไป กัดฟันครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง หน้าหลันสู้พยักหน้าหนักๆในที่สุด ถอยไปให้ห่างๆ อย่ารบกวนข้า ปัดมือไล่เบาๆ เซียวเหยียนนั่งลงข้างเตียง ตั้งมือขวาขึ้น เปลวเพลิงสีเขียวหมุนวนอยู่ด้านบน ทำให้อุณหภูมิในห้องพุ่งสูงทันตา และเห็นเซียวเหยียนตระเตรียมลงมือ หน้าหลันสู้ฉุดดึงหน้าหลันเยียนร้านถอยห่างออกมาหลายก้าว ขณะเดียวกันก็โบกมือไล่หญิงรับใช้ทั้งหมดออกไป มือหนึ่งพยุงหน้าหลันเจียบนเตียงขึ้นมา เซียวเหยียนมองดูผู้ชราที่ในอดีตเคยสนิทกับท่านปู่ของตน แม้ถูกพิษทำร้ายกรัดกร่อนมานาน ใบหน้าซึ่งเดิมทีก็เหี่ยวแห้งของผู้ชรา ยิ่งอับเฉาจนไม่เหลือสภาพ ทว่ายังคงมองออกถึงความทรนงองอาจจางๆ มือซ้ายตบบนไหล่หน้าหลันเจียเบาๆ พลังภายในขุมหนึ่งกระแทกจนเสื้อผ้าบนตัวเขาขาดเป็นผุยผง เผยให้เห็นเรือนร่างผายผอมราวกับโครงกระดูกร่างหนึ่ง และเห็นร่างกายที่ผอมแห้งนั้น เซียวเหยียนอดสายหน้าไม่ได้ หน้าหลันเยียนร้านทั้งด้านข้างยิ่งขอบตาแดงก่ำ ละอองน้ำที่ปกติจะยากพบเห็น เออคลอเบ้าตา ทำให้สตรีผู้สูงศักดิ์นางนี้ แลดูหน้าเวทนาจับใจ ยื่นนิ้วกลางออกมาช้าๆ เปลวเพลิงสีเขียวกลุ่มหนึ่งลอยวนบนปลายนิ้ว เซียวเหยียนจ้องมองเปลวเพลิงสีเขียวกลุ่มนั้น ขณะเอ่ยเรียบๆ ข้าจะเริ่มแล้ว ข้าเคยบอกว่าการใช้ไฟวิเศษชำแรกเข้าสู่ในกายท่านผู้เฒ่า เป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงสุดขีด ดังนั้นพวกท่านควรเตรียมใจไว้ก่อนล่วงหน้า หน้าหลันเยียนร้านกับหน้าหลันสู้ สีหน้าแปลเปลี่ยนเล็กน้อย หากจำเป็นต้องผงกศีรษะด้วยรอยยิ้มหม่น พลังจิตวิญญาณค่อยๆออกจากร่าง และตรงเข้าห่อหุ้มไฟวิเศษสีเขียวกลุ่มนั้น พยายามควบคุมอุณหภูมิที่ร้อนระอุของมัน จากนั้นแตะลงไปบนแผ่นหลังหน้าหลันเจียเบาๆ พริบตาที่นิ้วมือสัมผัส เปลวเพลิงสีเขียวส่งเสียงดังฟู่ แล้วทะลวงเข้าสู่ในกายหน้าหลันเจีย หน้าหลันเจียซึ่งเดิมทีไม่รู้สึกตัว พลันร่างกระตุกวูบขึ้นมา นิ้วมือแตะบนแผ่นหลังหน้าหลันเจียเซียวเหยียนหรี่ตาเพ่งมองพลังจิตวิญญาณบังคับเปลวเพลิงสีเขียวกลุ่มนั้นเจาะผ่านเส้นลมปราณสายหลักอย่างรวดเร็ว จากนั้นค่อยๆเข้าใกล้กระดูกที่ถูกพิษลักชกร อาศัยพลังจิตวิญญาณที่แผ่ขยายออกสภาพภายในร่างของหน้าหลันเจียปรากฏชัดในห้วงสมองของเซียวเหยียนเขาพบว่ากระดูกหลายท่อนนั้นแทบจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เซียวเหยียนอดมุ่นคิ้วไม่ได้ หน้าหลันเจียโดนพิษล้ำลึกกว่าที่เขาคาดคิดไว้มากนัก ดูท่าจะกำจัดพิษให้หมดในคราเดียวคงเป็นไปไม่ได้เลือกใช้ไฟอ่อนขจัดพิษดีกว่า พึมพำในใจพลังจิตวิญญาณของเซียวเหยียนห่อหุ้มเปลวเพลิงสีเขียวค่อยๆคืบใกล้กระดูกสีดำที่โดนพิษปกคลุมเหล่านั้น ขณะที่ใกล้ถึงพลังจิตวิญญาณของเซียวเหยียนเริ่มผ่อนลงช้าๆอุณหภูมิของเปลวเพลิงสีเขียวเพิ่มสูงขึ้นอย่างเงียบงัน คล้อยหลังการเพิ่มอุณหภูมิของเปลวเพลิงสีเขียวใบหน้าที่ตอนแรกแข็งทื่อของหน้าหลันเจียเริ่มปรากฏริ้วรอยเจ็บปวดให้เห็นฝ่ามือเหี่ยวย่นบีบแน่น เอ็นเขียวบนท่อนแขนเต้นตุบๆเปลวเพลิงสีเขียวที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังจิตวิญญาณขณะอุณหภูมิพุ่งขึ้นถึงระดับหนึ่งก็หยุดค้างอยู่เช่นนั้น เซียวเหยียนสูดอากาศที่ร้อนกรุ่นเฮือกหนึ่งหยุดนิ่งเล็กน้อยกัดฟันแน่นแล้วขับเคลื่อนเปลวเพลิงสีเขียวเข้าปกคลุมบนกระดูกสีดำท่อนหนึ่ง อ้อ เหนือเตียงหน้าหลันเจียที่หลับตาแน่นพลันสองตาเบิกกว้าง เสียงครางเจ็บอันแหบโหยดังลอดจากปาก พกพาสภาวะอันเกรี้ยวกราดหอบหนึ่ง ก่อนฟื้นคืนสติมาราวกับอาการคึกคักก่อนตายไม่มีผิดท่านผู้เฒ่า และเห็นผู้สูงวัยจู่ๆเบิกตาแผดเสียงลั่น หน้าหลันสู้และหน้าหลันเยียนรานรีบร้องเรียก ข้ากำลังขับพิษให้ท่านถ้าท่านสามารถทนความเจ็บปวดแสนสาหัสนี้ พิษลักชกรก็น่าจะขจัดได้หากไม่สามารถทนทานข้าก็หมดปัญญาเช่นกัน ปลายมองหน้าหลันเจียที่เหงื่อแตกชุ่มเซียวเหยียนเอ่ยเสียงชืดชาได้ยินเสียงจากเบื้องหลังหน้าหลันเจียเอี้ยวคอเล็กน้อยแลเห็นใบหน้าเฉยชาที่เยาว์วัยอดผงะวูบไม่ได้ก่อนกัดฟันหัวเราะแห้งๆ ทารกน้อย เจ้าช่วยข้าได้หรือ ไม่บอกว่าจะช่วยท่านได้ เกิดข้าสมาธิวอกแวกขึ้นมาท่านอาจตายในมือข้าก็เป็นได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ชีวิตของข้าเดิมก็รอแด่เต็มทน ทารกน้อย เชิญลงมือเต็มที่ ถ้าทำข้าตายขึ้นมาก็ไม่มีใครกล้าตำหนิเจ้า คมความเจ็บในกายจนมุมปากกระตุกหน้าหลันเจียยิ้มกล่าวอย่างห้าวหาญ ท่านปู่กล่าวเหลวไหลอันใด และเห็นหน้าหลันเจียฟื้นขึ้นมาหน้าหลันเยียนร้านค่อยถอนใจโล่งอกก่อนเอ็ดอีกฝ่ายยังเหลืออด หลานไม่รักดียังมีหน้ากลับมาอีก สามปีนี้ไม่ใช่เจ้าไปวิ่งขอถอนมั่นเพราะความเอาแต่ใจข้าจะโมโหจนลมปราณระสำระสายถูกเจ้าพิษลักจักรนั่นกัดกร่อนจนอยู่ในสภาพนี้เหรอ ถลึงตาใส่หน้าหลันเยียนร้านยังไม่ทันเค้นเสียงคำรามจบหน้าหลันเจียมุมปากกระตุกวูบอีกครั้งด้วยความเจ็บปวดเหลียวกลับไปมองหนุ่มน้อยแปลกหน้าที่อยู่ดีๆก็ขมวดคิ้วขึ้นมาทางด้านหลัง ทารกน้อยฉะไหนจู่ๆก็เงียบหน่อย ซุ้มเสียงฉุนเฉียวที่แฝงความเยียบเย็นอย่างแนบเนียนทำให้ทั้งสามคนในห้องตะลึงงันและเงียบเสียงทันทีและเห็นหนุ่มน้อยปั้นหน้าเย็นชาราวน้ำแข็งหน้าหลันเยียนร้านแอบแลบลิ้นทีหนึ่ง แล้วหันไปมองสีหน้าขุ่นครึ่งของหน้าหลันเจียในใจอดนึกขำไม่ได้หลายปีมานี้คนที่กล้าตะคอกท่านผู้เฒ่าเจ้าอารมณ์ท่านนี้เหมือนจะมีแค่เจ้าหมอนี่คนเดียวเท่านั้นคล้อยหลังความเงียบของหลายคนในห้องก็เริ่มสงบลง เฮ้ย คิดไม่ถึงเลย ยังอ่อนวัยเช่นนี้ก็สามารถครอบครองไฟวิเศษที่แม้แต่ปรมาจารย์โอสถกูเหอยังอยากได้จนน้ำลายไหลแล้ว บรรยากาศเงียบสงบดำเนินอยู่นานมากหน้าหลันสู้ชุดหน้าหลันเยียนร้านถอยออกมาเล็กน้อยอดกระซิบกับบุตรสาวไม่ได้ขณะมองดูเงาหลังสูงชลุดของหนุ่มน้อยบนเตียงผู้นั้น อืม ยอดเยี่ยมจริงๆ ดูเหมือนเขาอายุไล่เลี่ยกับข้าสามารถครอบครองไฟวิเศษระดับตำนานได้ ข้าเคยได้ยินผู้อาวุโสกูเหอกล่าวว่าเจ้าสิ่งนี้น่ากลัวยิ่งนัก คราวก่อนพวกเขาไปเสาะหาไฟวิเศษที่ทะเลทรายถาเกอเออทั้งมียอดฝีมือไปด้วยไม่น้อยทว่ายังคงคว้าน้ำเหลวเห็นได้ว่าเจ้าไฟวิเศษนี้ยากจะได้มาโดยแท้ ผงกศีรษะเล็กน้อยในดวงตาหน้าหลันเยียนหรานผุดประกายชื่นชมอย่างน้อยครั้งจะเห็นได้เดิมทีนางก็เด่นล้ำในหมู่คนวัยเดียวกันหลายปีที่ฝึกวิชาในสำนักม่านเมคายังไม่เคยประสบพบเจอกับคนวัยเดียวกันที่สามารถล้ำหน้าตนได้แต่หนุ่มน้อยที่ชื่อเหยียนเซียวคนนี้กลับทำให้นางบังเกิดความรู้สึกชื่นชมต่อคนวัยเดียวกันเป็นครั้งแรก นี่บางที คงเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันระหว่างคนเก่งกระมัง อย่างไร รู้สึกว่าเขาไม่เลวหรือ ปลายมองสีหน้าบุตรสาวหน้าหลันสู้กล่าวกระเซา ท่านกล่าวเลอะเทอะอันใดไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เสียเลย ค้อนบิดาคราหนึ่งหน้าหลันเยียนร้านสายหน้าระอา เฮ้อ พูดขึ้นมาคล้ายจากห่างกำหนดนัดหมายกับเจ้าหนุ่มน้อยเซียวเหยียนนั่นอีกไม่ถึงครึ่งเดือนแล้วนี่ จู่ๆรอยยิ้มบนหน้าหน้าหลันสู้ก็อันตรธานเมื่อกล่าวเสียงทอดถอน หน้าหลันเยียนร้านนิ่งเงียบอยู่อึดใจจึงพยักหน้าเบาๆ อีกสิบสามวัน เวลาสามปีเจ้าเองก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา ตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วกระมัง การกระทำด้วยอารมณ์ชั่ววูบของตนเองนั้น ได้สร้างความอับอายและความยุ่งยากแก่ตระกูลเซียวและเซียวเหยียนมากน้อยเท่าใด หน้าหลันสู้มองดูพวงแก้มเนียนสวยของบุตรสาวข้างกายพลางกล่าว หน้าหลันเยียนร้านนิ่งเงียบมือเรียวงามปัดปอยผมเหนือหน้าผากครูใหญ่จึงเอ่ย ข้าทราบการกระทำในตอนนั้นของข้านำมาซึ่งความยุ่งยากแก่พวกเขาแต่ข้าก็ทราบว่าข้าไม่ผิด สัญญาสามปีกำลังจะมาถึงข้ารอเขาอยู่ ได้ยินว่าก่อนหน้านี้หนึ่งปีเซียวเหยียนก็ออกจากเมืองอูฐานแล้วเท่าที่ข้ารู้ก่อนจากไปหนุ่มน้อยที่เคยถูกขนานนามว่าเสสวะคนนั้น ได้ฟื้นฟูพรสวรรค์เชิงยุทธที่เคยมีในอดีตกลับมาแล้ว เฮ้ย หนึ่งปีหลังจากนั้นไม่รู้เขาจะรุดหน้าถึงขั้นใดแล้ว หน้าหลันสู้สายหน้ายิ้มหม่น นิ่งมองหน้าหลันเยียนร้านที่เงียบงันสักพักจึงกล่าวเสียงขรึม คราวนี้เจ้ามองผิดไปแล้วจริงๆ ตอนนั้นข้าก็บอกแล้วอย่าได้ดูแคลนนายน้อยตระกูลเซียวที่กลายเป็นเศษสวะคนนี้เด็ดขาด ก่อนอายุสิบสามระดับความเร็วในการฝึกของเขาก็เคยสถานขวัญผู้คนมานักต่อนักแล้ว หน้ารันเยียนร้านเอ่ยเสียงราบเรียบ สัญญาสามปี ข้าจะรักษาสัจจะตามที่ลั่นวาจาไว้หากข้าชนะ เรื่องในอดีตเป็นอันเลิกแล้วต่อกัน แต่หากแพ้ ข้าหน้าหลันเยียนร้านเคยกล่าวไว้จะให้เป็นทาสเป็นบ่าวแล้วแต่เขาจัดการ หน้าหลันเยียนร้านขบริมฝีปากแดงปลั่ง เงยหน้าแช่มช้าสายตาเลื่อนลอยสามปีก่อนในโถงใหญ่ของบ้านตระกูลเซียวซุ้มเสียงเย็นชาและก้องกังวานของหนุ่มน้อยปรากฏขึ้นในห้วงสมองอีกครั้ง สามสิบปีกระแสทานผกผันตะวันออก สามสิบปีกระแสทานผกผันตะวันตก อย่าได้สบประมาทหนุ่มน้อยตกอับ หนังสือฉบับนี้ไม่ใช่หนังสือยกเลิกสัญญามั่นแต่เป็นหนังสือหย่าที่เรานายน้อยเซียวขอขับเจ้าออกจากตระกูลเซียว นับแต่นี้ เจ้าหน้าหลันเยียนร้านกับตระกูลเซียวของข้าไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป สามปีก่อน หนุ่มน้อยที่แบกรับฉายาเศษสวะภายใต้แรงคุกคามของอัครสถานยังสำนักม่านเมฆาแห่งนี้ยังคงยิงทนงกัดฟันอดกลั้นกล้ำกลืนความอดสูเฝ้ารอยังโดดเดี่ยวคอยวันที่ลอกคราบเป็นผีเสื้อ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ